สวัสดีครับ ขณะนี้ผมมายืนอยู่ ที่หน้าวัดเขารูปช้างนะครับ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นวัดที่ถูก มารทางศาสนาอื่น เข้ามาทำลาย ก็ เป็นวัดที่สวยงามมากครับ ผมจะได้ ซูมภาพให้ท่านดู ครับ ด้านข้างก็เป็นภูเขาที่สวย สูงสวยนะครับ บรรยากาศเหมาะร่มรื่น อีกอย่างหนึ่งก็ ผมเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะ ก็ยังคงความขลังอยู่ องค์พระธาตุ นะฮะ สร้างอยู่บนหุบเขา ครับเป็น ชาวสิงคโปร์ มาสร้างครับ ชาวสิงคโปร์ที่มีความ ศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาสร้างไว้ แล้วก็เป็นรูปทรงที่สวยงามมาก ผม ต้องประทานโทษพี่น้องชาวพุทธด้วยนะครับว่า พระธาตุเจดีย์รูปทรงลักษณะนี้เนี่ยเป็นพระธาตุเจดีย์ ที่พระองค์ตรัสรู้หรือเปล่า นะฮะ ก็ยอดฉัตรก็สวยงาม ล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งสองข้างนะครับ ผมมาตอนนี้ก็มาตอนช่วงเช้า เป็นอะไรที่น่า ดูชมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพี่น้องชาวไทยนะครับชาวพุทธ เข้าไปดูด้านใน เฉพาะ ผมเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้ว เฉพาะที่ คือเสาแต่ละต้นล้อมรอบด้วย มังกร ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจีนเขาเคารพนับถือนะครับ นะ ก็เลยวันนี้จะเอารูป นี่อยู่ด้านหลังด้าน นี่คือด้านในขององค์พระธาตุนะครับ สวยงามมาก ครับ ก็ตอนนี้ทาง ครับ นี่คือด้านในขององค์พระธาตุนะครับ จะมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ครับ สวยงามครับสวยงามมากเลย ก็อปพลทีวี ฮะ วันนี้ผมเดินทางมาผมมีภารกิจที่จะมาธุระที่ นี้ด้วยนะที่ วัดเขารูปช้าง ครับช่วงนี้ก็ เป็นพิธีกรรมนะฮะสวดมนต์
南无千难圣众菩萨，南无利他诸色菩萨，南无大
ผมจะปล่อยเสียงให้ท่านชมก่อน อันนี้เป็นวิธีการที่ พระคุณท่านสวดมนต์นะครับ
南无常住色法身，南无本师释迦牟尼佛，
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
南无极乐世界
ผมขอ
南无当来
นำภาพภายในพระธาตุนะครับที่ บ่งบอกถึงความ ศรัทธาที่ชาว พุทธมีต่อพระพุทธศาสนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวจะได้นำคลิปต่อๆไปอปพลทีวีครับ